สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผมเย้ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ด map บลูล็อกนะฮะก็อ่ะขึ้นไปเลยแล้วกันนะ ปับ นี่เป็นไงครับโค้ดมีทั้งหมดไม่รู้กี่โค้ดแหละเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้เองนะฮะก็ แล้วก็เราจะมารีวิวสไตล์นี่นะครับคุกิมิยะนั่นเองไม่รู้ว่าจะโหดไหมมาลองเล่นกันดู คือคลิปแรก บลูล็อกผมอ่ะอุ๊ยคนดูเยอะมากเลยนะคนดูหกร้อยกว่าคนไม่รู้ตอนนี้ยังเยอะอยู่ไหม ผมจะมารีวิว skill นั่นเองฮะ เฮ้ย อันนี้มันไกโซนี่หว่า เยอะจัดไอเซ่ คือที่ผมไม่ค่อยอัดคลิปเอ่อแบบนี้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีใครส่งบอลนะผม
ゲームレベルを上げる。ついてこれるバカだけに次の景色を見せてやる。
มันไม่ค่อยมีใครส่งบอลนะแบบนี้ รีวิวก็คือทำอะไรคือยากมากนะนั่นเนี่ย อือหือ โอ้โห ยากจริงๆ อือหือ คือเล่นงี้ผมไม่เล่นดีกว่า ไอ้เหี้ย โอ้โหออกกันหมดเลย เอาแล้ว เอารีวิว skill แรกครับผม skill แรกเป็นประมาณนี้ฮะ skill สองจะประมาณนี้ ปึ๊บเป็นไง แล้วเราก็ยิงครับอุ้ย ติดฮะอ่ะ skill จะประมาณเมื่อกี้เลยนะครับผมก็ ประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะตัดไปที่ ulti เลยก็แล้วกันนะครับผม ulti เป็นยังไงเออ skill ulti นะฮะก็เดี๋ยวตัดไปเลยตัด ผมก็หลังจากที่เราได้รีวิวสอง skill ล่างไปแล้วไปที่เรียบร้อยเราจะมารีวิว ulti กันนะครับผมอ่ะตอนนี้การตื่นผมมาแล้วผมอันนี้ผมมารีวิวในเซิร์ฟวีนะฮะก็เลยต้องตัดนะมา เรามาดูกันนะครับว่า ulti จะเป็นไงของคุกิมิยะมาดูกันนะครับ เชโด โคตรตึง skill ที่เปลี่ยนไปจะเป็น skill หนึ่งและ skill สามนะครับอ่ะ skill ที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมจะกดให้ดู ว่ามันเป็นยังไง มันจะเป็นการยิงแบบเหมือนในการ์ตูนเลยฮะที่ว่าปั่น นี่ปั่นโค้งอ่ะซึ่งลูกนี้ที่ยิงในเกมคือรับยากมาก อ่าแต่อันนี้ไม่เข้านะฮะเล็งพลาด อ่ะ ส่วน skill ที่สามนะฮะมันจะเป็น เอ่อการเข้าโฟของมันนะอ่า อ่าปุ๊บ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 ซึ่งโคตรไกลครับแล้วเราก็แบบเลี้ยงปุ๊บปุ๊บ อ่าแล้วเราก็แบบหลอกยิงได้นะฮะนี่เป็นไงโคตรตึงโคตรอันตราย โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมผมก็มาแค่รีวิว skill คุกิมิยะแล้วก็ แจกโค้ดก็ประมาณนี้ครับผมก็ ใครที่ชอบผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ